โอเคครับก็กราบสวัสดีนะครับวันนี้ก็ ผมก็จะมาสอนโหลดอะไรนะ เอ่อ อยู่ในเกม Word Bus นะนะครับไม่ใช่ Bus Simulator อีกดู แล้วก็จะมาแบบสอนแบบ โหลดนะสอนโหลดแล้วก็มาแจกนะครับ ก็จะมา มันจะมีรถ ประมาณเท่าไหร่สิบเอ็ดคันรถทุกคันเลยอ่ะปลดล็อกรถทุกคัน นะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ มาก็กดโหลดเลยนะครับนี่ ผมก็จะ เนี่ย โอเคผมก็จะเข้าไปรีวิวในเกมนะครับผม โอเคก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์พวกเรานะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเค ไปเลย อี พี หน้านะครับ skin ผมจะแจก อี พี หน้านะครับ skin อี พี นี้มา บอกว่าแบบรถแบบสิบเอ็ดคันแบบพวกเราไม่ต้องไปโหลดใน Play Store อะไรเลย นี่โอเคผมพามาดู โอเค โฆษณาโฆษณา โอเคนี่ก็จะมาตั้งแต่เริ่มคันแรกนะครับเนี่ย แล้วก็มีนะ คันที่สองอ่ะ แล้วก็มีครับคันที่สามแล้วก็มีคันที่สี่แล้วก็มีนะ ที่ห้านะครับคันที่หก คันที่เจ็ดคันที่แปดคันที่เก้า คันที่สิบสิบเอ็ด อ่ะ เนี่ย สิบสอง นะ เออแล้วก็มีทุกคันนะครับ โอเคนะครับผม ฟรีทุกคันนะครับ ฟรีนะแจกฟรีทุกคันนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกคน ก็ กดกระดิ่งนะครับอาจไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าผมจะมา แจก skin นะครับคลิปนี้โอเคครับขอบคุณครับผม